สวัสดีค่ะทุกคน มาทำไข่เจียว ผัดใส่มะเขือยาวนะทุกคน อันนี้ก็เป็นไข่ที่เราตีไว้นะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นมะเขือยาวที่เราหั่นไว้นะทุกคน นะ เดี๋ยวให้กระเทียมเจียวแล้วเราก็จะใส่มะเขือยาวลงที่เราหั่นลงไปค่ะ ผัดให้นิ่มเลยนะทุกคน แล้วเราก็ค่อยใส่ไข่ที่เราตีแล้วก็ปรุงรสไว้แล้วใส่ลงไปนะ เราก็กะเอาค่ะว่าเรามีมะเขือยาวของเรามากน้อยแค่ไหนเนาะ แล้วก็ค่อยใส่ไข่ลงไปนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นไข่ที่เราปรุงรสไว้แล้วนะ เดี๋ยวรอให้มะเขือของเรานิ่มก่อนค่ะ อันนี้ก็คือใส่ไข่ไปสองฟองนะทุกคน ผัดมะเขือใส่ไข่นะทุกคน มันถึงจะเรียกชินเนาะ ถ้าเรียกว่าไข่เจียวใส่มะเขือยาวนี่ก็จะแปลกเนาะ เอาเป็นว่าผัดมะเขือยาวใส่ไข่แล้วกันนะทุกคน ตอนนี้มะเขือเราก็สุกแล้วนะทุกคน เราใส่ไข่ลงไปค่ะ เอาไข่ให้รอบ ให้สุกทั่วกันนะทุกคน แล้วเราค่อยกลับด้านนะ กลับด้านเลยค่ะ ก็อาจจะมีเกรียมบ้างนะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ผัดให้ไข่สุกเลยก็ได้นะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน ปิดไฟเลยค่ะ เราไม่ต้องปรุงอะไรมากเนาะ เพราะว่าเราปรุงมาในไข่ที่เราตีไว้แล้วค่ะทุกคน เนี่ย มาทานข้าวกันค่ะทุกคน ผัดมะเขือยาวใส่ไข่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ